ครับพบกับผมอาจารย์ก้าว บ้านโคกกระเพลินนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำตัวยาสมุนไพร อีกชนิดหนึ่งให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักนะครับ ชื่อว่าต้น ชุมเห็ดเทศนะครับ ภาษาเขมรได้ว่าดำตังฮัดนะครับ อันนี้แก้ โรคเรื้อนนะครับฆ่าเชื้อโรค เช่นเป็นกลากเกลื้อนหรือเป็นสังคังนะครับ เอาใบไปตำ แล้ว เอา ไปปิด หรือเอาไปทา ที่บริเวณเป็นกลากเกลื้อนนะครับ หรือเป็นสังคังนะครับ ทาเรื่อยๆก็จะเป็นยาฆ่าเชื้อ อย่างดีเลยนะครับ ดอกก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ชุมเห็ดเทศนะครับ ภาษาเขมรเรียกว่าเดิมตังฮัดบัด แก้แสรงแก้กลากเกลื้อนบัด ใช้ใบตำ หรือดอกก็ได้นะครับ ใช้ตำปิดแผลนะครับ หรือ เอาน้ำ ที่ตำนะครับ เอาไปทาแผลนะครับ จะเป็นยาฆ่าเชื้อโรคอย่างดีเลยนะครับ ครับขอนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอสวัสดีครับท่าน